สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตรงกับวันหวยรัฐบาลออกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็เป็นสูตร2ตัวบนล่าง4ชุดนะครับ ก็มารอรับชมแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเจ็บคอนะครับ ก็ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก6 3 4 4 1 3นะครับ ก็จะมีด้วยกัน2สูตรนะครับเป็นสูตรจับประกบนะครับ สูตรที่1นะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลัก10นะครับ2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วย1ครั้งนะครับ เราก็จะได้1บวก1เป็น2นะครับ2บวก3เป็น5บวกเพิ่ม1แต้มก็เป็น6นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่ง หลักพันนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วบวกด้วย1คงที่นะครับ4 3 12นะครับ เราก็ได้2บวก1นะครับเป็น3และ4นะครับ เราก็นำทั้งสองสูตรมาจับประกบกันนะครับ ปีกาเขียนไม่สวยนะครับขออภัยด้วยนะครับ ได้53นะครับ54 63และ64นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก2 6 3 2 2นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับ63งวดต่อมานะครับ เราก็ได้2บวก3เป็น5กับ6นะครับ 2บวกกัน3ครั้งก็ได้6นะครับบวก1องค์ที่ก็เป็น7จับประกบก็ได้57 58 67และ68นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก368นะครับ2ตัวล่างออก83เขาเข้าที่68นะครับ เข้าเป็นงวดที่2งวดต่อมานะครับ เราก็ได้2บวก8นะครับเป็น0กับ1 8 3 24นะครับ24บวก1เป็น5นะครับ จับประกบก็จะเป็น05 06นะครับ15และ16ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก25182นะครับ เข้าเป็นงวดที่3นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเป็นหวัดยังไม่หายนะครับ งวดต่อมานะครับเราได้0บวก1นะครับเป็น1นะครับบวกเพิ่ม1แต้มเป็น2 8 3 24 24บวก1เป็น5นะครับ <coughs> จะประกบได้15 16นะครับ25และ26รางวัลในงวดถัดมานะครับออก215นะครับ เข้าเป็นงวดที่4งวดต่อมานะครับ2บวก5เป็น7นะครับ 7บวกกัน3ครั้งเป็น1นะครับบวกกัน1บวกอีก1เป็น2 ผลรางวัลออก24372นะครับ ขอเข้าเป็นงวดที่5นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดประจำวันที่16นะครับ ผลรางวัล6ตัวออก097243นะครับหลัก10คือเลข4นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก3คงที่ ได้1กับ2นะครับ7 3 21นะครับบวก1ก็เป็น2นะครับ ชนกันตัวเดียวที่เลข2นะครับ ก็เน้นวิ่งรูดที่2นะครับ ส่วนจับก็จับตามสูตรก่อนนะครับเผื่อจะเข้านะครับ ก็จะเป็น1 2 1 3 2 2และ2 3นะครับ จำงวดวันที่16นะครับ ขอลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ